ผู้ใดเนาะมันได้บอกฝากช่องเลยเนาะ
แม่น
ผู้ใดเนาะมันนี้นะ มันจะจูงลูกไปได้แถวนี้เนาะ พรุ่งนี้จะไปถึงบ้านกลางไหม
ได้ครับ
พรุ่งนี้จะถึงบ้านกลางป่ะ
ถึงอยู่ครับปากกาใหญ่ถึงอยู่
ต้องถึงบ้านกลางป่ะ15 กิโล
15 กิโลติน่าจะถึงครับผม เพิ่นบ่เอาเกิน20ดอกเพราะว่า ไกลโพด
20มันโคตรเนาะ
น่าจะฮอดบ้านกลางอยู่
ครับพี่น้องลืมบอกเด้อมื้ออื่นนั่นผู้ใดสิย่างนำหลวงตาก็เชิญเด้อเด้อมื้ออื่นนั่นใส่รองเท้าก็ได้ หลังจากที่หลวงตาฉันภัตตาหารแล้วนะครับ จะเตรียมอัฐบริขารนะครับ ผ่านตลาดเราเดินธุดงค์ไปผ่านตลาดบ้านเรามุ่งหน้าสู่อำเภอบ้านผือ แต่คงยังไม่ถึงเด้อกับพี่น้องท่านใดอยากจะอนุโมทนาบุญโดยการเดินตามหลังหลวงตาอนุโมทนาบุญกับหลวงตากับครูบาอาจารย์ท่านอนุโมทนาบุญกับพี่น้องญาติธรรมที่มารอถวายสิ่งของต่างๆ ก็พรุ่งนี้นะครับ หลังจากที่หลวงตาฉันภัตตาหารแล้วก็เดินส่งหลวงตานะครับโน่นแหละไปถึงบ้านผือก็ได้ เมื่อเช้านี้ก็มีพี่น้องจาก บ้านนาเมืองไทยมาส่งหลวงตาเยอะแยะนะครับ จนถึงบ้านเรานะครับ และบ้านเราก็คงไปส่งพรุ่งนี้นะครับหลวงตาพรุ่งนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็พรุ่งนี้หลังจากที่ฉันภัตตาหารเสร็จก็ประมาณ 7:30 น.โดยประมาณนะครับหลวงตาก็จะจาริกธุดงค์จากบ้านของเราไปมุ่งหน้าไปตามเส้นทางที่จะไปอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีบ้านเรา แต่ยังคิดว่าคงยังไม่ถึงอำเภอบ้านผือนะครับคงจะถึงที่หนึ่งที่ใดนะครับก็สิ่ง สำคัญคือหลวงตาท่านจะได้กำหนดระยะทางว่าใกล้ไกลหลวงตาท่านจะเป็นผู้กำหนดเองว่าจะหยุดที่ตรงไหนเพราะหลวงตาท่านเป็นผู้เดินนะครับอยู่ที่ธาตุขันธ์ของท่านนะครับท่านจะเป็นผู้พิจารณาในแต่ละวันนะครับ พรุ่งนี้พี่น้องท่านใดอยากจะไปน้อมส่งหลวงตาส่งใกล้ส่งไกลก็ได้นะครับส่งผ่านเขตโรงเรียนพ้นวงเวียนก็แล้วแต่ถึงหน้าอำเภอสนามกีฬาก็แล้วแต่เด้อเดินไปนะครับอนุโมทนาบุญกับท่านนะครับก็จะเป็นบุญใหญ่เนาะถือว่านานๆครั้งหนึ่งที่เราได้มีโอกาสมีบุญมีวาสนาจากนี้ไปไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ท่านจะได้มาพักที่น้ำโสมนะครับเมื่อไหร่ท่านจะได้จาริกธุดงค์ผ่านมาเมื่อท่านมาแล้วก็อยากให้ทุกท่านได้คนมีส่วนร่วมในบุญในกุศลด้วยนะครับพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้ก็เรียนเชิญนะครับเด้อ
อืมสวัสดี อืม
ใครจะไรแรง เมียไปแล้วเขาก็ต้อง มันค่าอะไรสด ได้รูปเมียเลยนี่
ปวดแขน